แครอนเป็นดาวบริวารของดาวพลูโต ถูกค้นพบเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยเจมส์ คริสตี้ นักดาราศาสตร์แห่งหอดูดาวกองทัพเรือสหรัฐ ทุกวันนี้นักดาราศาสตร์พบว่าแครอนนั้นมีขนาดใกล้เคียงกับพลูโต คือมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด กิโลเมตร ขณะที่พลูโตมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร และจากนิยามใหม่ของดาวเคราะห์และดาวเคราะห์แคระอาจถือได้ว่าแครอนและพลูโตเป็นดาวคู่ที่เป็นดาวเคราะห์แคระอยู่ในแถบไคเปอร์ ภายหลังการค้นพบดาวบริวารอีกสองดวงของพลูโตคือนิกซ์และไฮดราเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บางครั้งนักดาราศาสตร์ก็เรียกแครอนว่าพลูโตวัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เจมส์ คริสตี้ได้ค้นพบแครอนโดยบังเอิญ จากการศึกษาภาพถ่ายของดาวพลูโต เพื่อคำนวณหาข้อมูลวงโคจร เขาพบว่าด้านหนึ่งของผิวดาวมีรอยป่องๆคล้ายๆกับจะเคลื่อนที่ไปรอบพลูโตทุก หกจุดสี่ วัน เขาสรุปว่านั่นคือดาวบริวารของพลูโตและตั้งชื่อดาวดวงนี้ว่าแครอน ตามชื่อของคนพายเรือพาวิญญาณ ข้ามแม่น้ำแห่งความตายไปสู่อาณาจักรเฮดิสในตำนานกรีกโบราณ และเพื่อเป็นเกียรติแก่ภรรยาของเขาที่ชื่อชาลิน นักดาราศาสตร์จะได้ศึกษาแครอนและพลูโตอย่างละเอียดในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อยาน New Horizons ของ NASA ซึ่งถูกปล่อยเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เดินทางไปถึงวงโคจรของดาวทั้งสอง ในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด